สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน แล้วก็ไม่ค่อยได้อัปเดตช่อง YouTube เลยนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสแวะมาทักทาย แล้วก็พูดคุยแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ เซรั่มณัชชา จะบอกว่าทุกวันนี้ของปลอมก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่า หยีเองเนี่ยจะไม่ได้อัปเดตช่องนะ แต่ลูกค้าเนี่ยก็ยังสอบถามแล้วก็ขอให้ช่วยตรวจสอบสินค้าอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งมันก็ยังทำให้เราก็คือแบบมันก็ยังขายได้ แล้วก็ช่วงเนี้ย แม่ค้าเองก็ยุ่งกับเรื่องของการเรียนนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ คลิปนี้ก็เลยถือโอกาสมาทักทายแล้วก็แนะนำกันต่อนะคะ สินค้าของเซรั่มณัชชายังมีอยู่ครบทุกตัวนะคะ นั่นก็คือเซรั่มแล้วก็ครีมมิราเคิลนะคะ ก็จะเป็นสองตัวที่เด่นๆ แล้วก็ขายดีของแบรนด์นะคะ แล้วก็อีกสองตัวก็คือจะเป็นกันแดด แล้วก็ ตัวสบู่นะคะ ซึ่งเป็นชุดสกินแคร์ที่แบบดูแลครบเลย ตั้งแต่ทำความสะอาด แล้วก็บำรุงนะคะ แล้วก็ปกป้อง ผิวจากมลภาวะ แล้วก็แสงแดดนะคะ ทั้งสามตัวนี้ก็ยังเป็นโปรเดิมนะคะ โปรเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ ยังเป็น เดิมเนี่ย ห้า ห้า ห้าขวด หนึ่งพัน บาท หรือ ห้าชิ้น หนึ่งพัน บาทนะคะ ตอนนี้ก็คือ คือใช้เป็นแบบมาตรฐานเลยก็คือ ห้าแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคละได้นะคะกับ ครีมแล้วก็กันแดดนะคะ เพราะว่าสามตัวนี้ราคาขายปลีกเขาเท่ากันคือ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เวลาใช้โปรก็คือสามารถใช้โปรร่วมกันได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นชุดเซตที่แบบอยากแนะนำให้ใช้ของเขาครบเซตนะคะ ทั้งหมดนี้ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ปกติอะแค่ตัวเซรั่มครีมแล้วก็กันแดดเนี่ยก็คือ เจ็ดร้อย บาทแล้ว นี่ก็คือเหมือนว่าถ้าใช้ของเขาครบเซตเนี่ย อ่า มันได้ลดไปอีก สิบ บาทนะคะ แล้วก็ได้สบู่เนี่ยแถมไปด้วยนะคะ ซึ่ง เซตนี้สำหรับคนที่ไม่เคยลองใช้ของเราพี่ก็อยากให้ลองใช้นะ เพราะว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องเขาเรียกอะไรผิว อ่า บอบบาง ผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยก็คือมันสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่ ใช้แล้วไม่มีปัญหานะคะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าไปเจอของปลอมที่มันมีสารอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะแวะมาบอกว่ายังอยู่กับทุกคนนะคะ ยังขายอยู่ แล้วก็ ทุกคนสามารถแอดไลน์ร้านหรือว่าอ่า เขาเรียกอะไรนะ ลิงก์ของ Line Square นะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลแล้วก็โปรโมชั่นของสินค้าทั้งหมดในร้าน ซึ่งไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่เซรั่มณัชชานะคะ แต่เป็นสินค้าที่เราคัดมาแล้วว่า โอเคใช้ดีทานดีแล้วก็ไว้ใจได้ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็มาตรฐานที่เราแบบคัดมาให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ